มาอีกแล้วใบหนึ่ง เมื่อไหร่จะหมดสีดำขาวสักทีเนาะ <laughs> ตาเริ่มไม่ไหว ตาเริ่มไม่ไหว ดำติดกันหลายๆ หลายๆใบ ขนาดตรงก้นเนี่ย กะว่าจะทำแบบป้าจะตรวจแพทเทิร์นอันเนี้ย พอถักไปสักระยะมันนับผิดนับถูกอะทุกคน ก็เลยไม่รู้ว่าจะตรวจถูกหรือไม่ถูกแล้วแต่ก็เราก็ไปเอา เราก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน เพราะว่าป้าอธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วิธีคิด ในการทำ ลบเหลี่ยมกระเป๋าเนาะ ในการลบเหลี่ยมกระเป๋าโดยใช้ pattern เดิม pattern เดิมมันจะเป็น ขึ้นต้นอันอันเดิมที่ทำอันที่แล้วมันจะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ วี นะ อันนี้ป้าลองขึ้น แปด เอ็กซ์ วี นะคะ แต่ว่าวิธีย้าย V นะทำเหมือนกันเลย ย้ายเสร็จแล้วก็ตัวหลังนะเอาไว้เหมือนเดิมทำในวงเล็บย้ายแค่ตัวแรก พอย้ายตัวแรกตัวหลังอะถักตาม pattern เหมือนเดิมเดี๋ยวมันย้ายของมันเองนะคะ ตอนแรกว่าจะตรวจให้เรียบร้อยนั่นแหละ พอเมื่อคืนนี้ไงมันดึกๆ พอเริ่มไปแถวลึกๆไปมันเริ่มมึนเริ่มนับหาหลักไม่ถูกแล้วอะ แล้วทีนี้อันนี้จะเป็นลายใหม่นะคะ แล้วก็ถักอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นถักอีกแบบหนึ่ง คราวที่แล้วเราถักแบบ ถักทีละสีแถวละสีใช่ไหม แถวละสี แต่คราวนี้จะเป็นแถวละหกหลัก แถวละหกหลัก ถักสีดำเสร็จถักสีขาว ถักสีขาวเสร็จถักสีดำ ถักสองสีในแถวเดียวกันเลย อันนี้จะสลับสีบ่อยกว่าอันที่แล้วนะคะ อันที่แล้วเราถักสีขาวจบเป็นแถว เทาจบเป็นแถวดำจบเป็นแถวอย่างเงี้ย ถักคนละแบบ ลายนี้ช่วงลายคือ สิบสอง หลักนะคะ สิบสอง หลักก็จะเป็นสีขาวหกหลัก แล้วก็สีดำหกหลัก ขึ้นก้นกระเป๋ามานับให้หารด้วยหกลงตัว เอ้ย ให้หารด้วย สิบสอง ลงตัวนะคะ สิบสอง ลงตัว เพราะว่าช่วงลายหนึ่งมันจะเป็นขาวกับดำ ขาวหกดำหก แล้วก็วิธีถักนะ อันนี้ป้าต้องถักไปก่อน เพราะว่าจะได้อธิบายถูกว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือเราก็จะถักขึ้นต้นดำหกหลัก แล้วก็ขาวหกหลัก ดำหกหลัก ขาวหกหลักสลับกันไปเรื่อยๆ สีที่ไม่ได้ถักก็ดามไว้ข้างใน แต่เดี๋ยวป้าจะจบ แถวนี้ให้ดูก่อนแล้วจะทำมันก็จะเหมือนกับขึ้นแถวใหม่เลยนะคะ เวลาจบอันนี้ตอนสามแถวแรกคือจบสีขาวปุ๊บก็ทำสีดำมันก็สลับกันไปปกติ แต่คราวนี้จบสีขาวแล้วตรงนี้ก็ต้องขึ้นสีขาวด้วย ป้าก็เลยเหลือไว้ ก็จะจบดึง ดึงรอหอเหมือนเดิมนั่นแหละเวลาจบนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงหลักขึ้นมานิดนึง เอาหัวเข็มไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ดึงดึงไหมขึ้นนิดนึงนะ เอาหัวเข็มไปด้านหลัง แล้วก็พันหัวเข็มปกติเหมือนกับจะถัก เหมือนกับจะถัก F ลอดมานั่นแหละ แต่ไม่ต้องลอดห่วงตรงนี้ ให้ลอด ให้ทะลุห่วงลงมาเลยข้างล่าง ไม่ต้องลอดห่วงออกมาแบบนี้ เนี่ยให้อ้อมลงไปข้างล่าง แล้วหมุน หมุนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงผ่าน ถ้าดึง ถ้าดึงหลักขึ้นมาน้อย มันก็จะดึงออกยากนิดนึงนะคะ ก็จะได้หลัก F แทน F หลักแรกนะ แล้ว F แต่ละช่องมันก็จะมีหกหลัก เราก็ทำ F ไป เอาป้าลืม ป้าลืมเอาสีดำมาดาม เดี๋ยวนะ หลักที่สองอ่ะเริ่มดามหลักที่สองก็ได้ หลักที่สองนี่เราก็เอาสีดำพาดไว้แบบนี้นะ แล้วเราก็ดามสีดำไปด้วยเลย หนึ่งป้าพยายามทำ F เตี้ยๆ คือในแบบที่เขาให้มาเขาถักด้วยเชือกล่ม พอถักเชือกล่ม เชือกล่มมันมีความ มันมีความอ้วนของแถวอะเส้นเขาก็แข็งใช่ไหมล่ะ ตัวหลักเขาอะมันก็เลยไม่ชิดกัน มันก็เลยเป็นหลักกว้างๆ พอถักไปสามแถวมันจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ของป้าน่ะมันมันหลักมันใช้ไหมพรมไง หลักมันเบียดกันแล้วหลักมันผอม พอทำสามแถวมันเลยเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือตรงนี้มันยาวขึ้น แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ป้าพยายามถักให้มันเตี้ยลงแล้วมันเตี้ยได้แค่นี้แหละ มันขึ้นกับไหมพรมไง พอมันเบียดกันหลักมันก็ผอมลงเอง นี่ วิธีถักง่ายนะ ถักไม่ยาก นี่ อันนี้ป้าเคยทำหมวกตั้งแต่สมัยสี่ห้าปีมาที่แล้วเหมือนกัน ถักหลายแบบเลยสลับกันไปเป็นเป็นรูปข้าวหลามตัดก็มีเป็นอะไรก็มีเป็นหลายแบบเลย เดี๋ยวนึกถึงความหลัง <laughs> พอมาถึงหลักสุดท้ายหลักที่หกใช่ไหม เราก็ถอดออกไปสองห่วงแล้วก็คาไว้สองห่วงแล้วเราก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็ข้ามมา ข้ามมา อันนี้จะเป็นตอนสลับสีดำขาวไง แต่สามแถวที่ถักมานี่คือไม่ได้สลับสีนะคะ ขาวทับขาว ดำทับดำไปสามแถว เพิ่งมาเปลี่ยนแถวนี้เป็นแถวแรกนะ นี่ แล้วก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอเราถักจบจบช่วงลายหนึ่งอ่ะ จบช่วงหกหลักอ่ะ เราก็ดึงสีที่ดามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ รอให้มันจบ หก นี่นะคะ ดึงออกสอง แล้วก็คาไว้สอง แล้วก็เปลี่ยนเอาสีขาว ก่อนจะเปลี่ยนเอาสีขาวขึ้นมาน่ะ ดึงตรงนี้นิดนึงเนี่ย เห็นไหม สีขาวมันจะยู่ยู่อยู่ในนี้ ดึงนิดนึง แต่อย่าดึงเยอะนะ ถ้าดึงเยอะเดี๋ยวกระเป๋าปากมันจะหุบ มันจะหุบเข้าไปเรื่อยๆ ดึงแค่พอแบบว่าไหมที่มันดามอยู่มันมันไม่เรียบร้อยน่ะ เราดึงนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นไหมพรมดามอ่ะ ข้างในมันจะเป็นไม่เรียบร้อยแบบนี้แหละ แต่ถ้าเป็นเชือกฟางมันแข็งไง มันก็จะ ไม่ย่น ถ้าเป็นไหมพรมมันย่น เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ถักสีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลายนี้ง่ายนะ ก็จะถักขาวหกดำหกขาวหกดำหกไปอย่างนี้เรื่อยๆ สามแถวนะคะ สามแถว พอสามแถวเสร็จใช่ไหม ก็สลับวางกันอีก มันจะได้เป็นลายตารางนั่นแหละ ลายตารางที่ป้าเคยสอน แต่ว่า ตอนที่ป้าพาทำพาทำคราวที่แล้วมันเป็น มันเป็น X เป็นตารางแบบเตี้ยใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะเป็นลาย F ก็สามแถวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวป้าทำไปเรื่อยๆ ตอนเปลี่ยนสีเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ดูอีกทีนึงค่ะ พอจบแถวอันนี้มันจะไม่ไม่ยากนะ มันเหมือนเปลี่ยนสีปกติเลยค่ะ พอถักมาครบรอบมันก็จะได้แบบนี้นะคะ สีดำมันก็จะมาชนสีขาวพอดีนะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาสีขาวขึ้นมานะคะ ก็จะเปลี่ยนเอาสีขาวขึ้นมา พอสีขาวขึ้นมาเสร็จมันก็ตรงสีพอดี เพราะว่าเดี๋ยวเราจบแล้วเราก็ถักสีขาวไปเลยค่ะ ต้องถักแบบนี้ไง ถักสีเดียวกันไปสามแถวนะคะ เวลาจบก็จบหลักที่สองแบบนี้นะคะ จบหัวของหลักนี้แหละเนี่ย ตรงกลางๆเนี่ย แล้วก็แทงลงไปก็ดึงลอหอมา ดึงลอหอมาชิดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นหลักใหม่เลยค่ะ ก็ดึงขึ้นไป ม้วน ม้วนหัวเข็มกลับไปข้างหลัง พันหัวเข็มเสร็จ ทำเหมือนจะดึงลอดแต่ไม่ต้องลอดนะคะ ไม่ต้องลอดห่วงให้ลอดข้างหลังมาเลย แค่พลิกหัวเข็มกลับมาแค่นั้นแหละ แล้วก็ดึงผ่าน นี่ แล้วก็พันหัวเข็มลง หลักติดกันเลยนะคะ แล้วก็นับไปหกหลักนะคะทีนี้ สองและ สาม ดึงยืดไหมนิดนึงไหมมันเป็นเส้นใหญ่ๆ พยายามถักเตี้ยที่สุดแล้วนะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่รู้มันจะได้ไหม สี่ ห้า ป้าใช้ไหมสามพายสามเส้นนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ก่อนถักป้าดึงยืดนิดนึงนะคะ ครบแล้วพอได้หกหลักใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมดึงข้างหลัง เราก็ดึงดึงข้างหลัง นี่ ดึงให้มันมานิดนึง แต่ไม่ต้องแน่น ดึงให้ไหมที่ดามมันเป็นระเบียบแค่นั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยน เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเสร็จก็กลับไปเหมือนเดิม ลายนี้ไม่ยากนะ ถักง่ายๆ ง่ายกว่าตอนที่ป้าทำลายตาราง อันนั้นมันจะเป็นลาย X ลายมันเตี้ยกว่ากัน อันนี้ลายมันสูงกว่านะคะ ลาย F มันจะเสร็จเร็วกว่านะ สูงกว่า เสร็จเร็วกว่า ป้าใช้ไหมกลุ่มเดียว ก็ใช้วิธีลอดเอาแบบนี้ ใช้ไหมกลุ่มเดียวทบให้เป็นสามเส้น แล้วก็พอถักไปพอปลายมันมาถึงก็เอาปลายลอดให้มันได้สามเส้น ก็ไม่ต้องไปม้วนไหมมาสองสามม้วนนะคะ ใช้กลุ่มเดียวเลย ก็ถักไปแบบนี้แหละเรื่อยๆ เดี๋ยวเสร็จ เสร็จใบนี้ถึงจะไปกระต่ายนะคะ มีคนรอกระต่ายอยู่ ก็ถักแบบนี้ไปอีกแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยน พอตอนเปลี่ยนก็เหมือนตอนขึ้นต้นตอนแรกที่ป้าทำให้ดูนะคะ ก็เปลี่ยนสี ทำถักไปเรื่อยๆจนได้ความความสูงของตัวกระเป๋าของป้าก็คงเป็นเก้านิ้วเหมือนเดิมอะค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะถักไปเรื่อยๆก่อน ลายนี้ก็ง่ายๆลองไปทำกันดูค่ะ